หนูคิดว่าถ้ามาอยู่ด้วยกันน่ะ มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เรามันดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ เพราะว่า
อา โอเค
อยู่ด้วยกันทุกวันค่ะ
แล้วแล้วดีขึ้นไหมคะ?
เขา
ยังค่ะ
เออ
ยังไม่
เออ
คนเห็นแก่ตัวไม่ต้องแคร์หัวใจใครก็มีเยอะนะเอ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
Club Friday. Toxic Relationship.
สายนี้คุณเอค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ะ
ครับ สวัสดีคุณเอครับ
ค่ะ เจออะไรมาคะเอคะ เล่าสู่กันฟังแล้ว
พอดีว่าหนูกับแฟนค่ะ ลดสถานะกันมาเป็นเพื่อนค่ะ
อืม
แต่ว่าเราก็ยังอยู่ด้วยกันทุกวันค่ะ
อืม
อืม ทำไมถึงต้องลดสถานะ เกิดอะไรขึ้นคะ?
เพราะว่ามันจะมีช่วง ช่วงหนึ่งค่ะที่ว่าเราไม่ค่อยได้คุยกันค่ะ แล้วทำให้ความรู้สึกเราห่างกัน
แล้ว เราคบกันนานแค่ไหนคะกับแฟน?
ปีกว่าแล้วค่ะ
ครับ เป็นแฟนกันมาปีกว่า แล้วก็ลดสถานะกันมาเป็นเพื่อนสถานการณ์คือยังอยู่ด้วยกัน
อืม
หมายความว่าอะไรครับ อยู่บ้านเดียวกันเหรอ?
อยู่ห้องด้วยกันค่ะ ยังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ก็คือเหมือนแชร์ห้องกันอยู่ อะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ
และในความเป็น
ครับ
เป็นแฟนที่บอกว่ามันดูห่างเหิน เราได้คุยและพยายามจะแก้ปัญหาไหมคะว่า ความเห่อ ห่างเหินที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไร?
เกิดจากช่วงนั้นค่ะ พอดีว่ามันเป็นช่วงปิดเทอมพอดีค่ะ หนูก็ช่วยที่บ้านทำงานค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้คุยกันเท่าไรค่ะ เพราะว่าหนูกลับจากงานมาก็ค่ำแล้ว ก็อาบน้ำแล้วก็นอน ได้คุยกันแค่แป๊บเดียวค่ะ
แต่ไม่รู้นะ พี่ พี่ไม่ค่อยเข้าใจถึงการที่เวลาคุยน้อย แต่เรามีเจตนาจะคุยกับเขาหรือเปล่า หรือว่าน้ำเสียงพูดคุยก็ไม่ค่อยโอเค หรือตอนพูดจากันแต่ละทีก็พูดจากันไม่ค่อยโอเค พูดจากันไม่ค่อยดีหรือเปล่า เพราะบางทีค่ะมันมีอีกหลายคู่นะคะ เวลาคุยกันน้อยนะ แต่แหมวัน ๆ เดี๋ยวส่งสติกเกอร์ LINE เดี๋ยวส่งไปกินข้าวหรือยัง ทำอันนั้นอันนี้หรือเปล่า มันก็สามารถรักษาความสัมพันธ์ได้ไง พี่เลยไม่แน่ใจว่าเราไม่มีเวลา เราเวลาน้อยหรือไม่ค่อยรักแล้ว เออ ถ้าหนูวิเคราะห์ ลองวิเคราะห์ซิ หนูว่าหนูมีใจกับเขาน้อยลงเปล่าคะ?
ไม่ค่ะ
อ้าว แล้วที่ถอยมาเป็นเพื่อนกัน
เออ
คือใครเป็นคนคอนเสนอว่าเป็นเพื่อนกันเถอะ เขาเหรอครับ?
เขาเป็นคนเสนอค่ะ
อืม เพราะ แล้วเขาให้เหตุผลไหมว่าทำไมถึงบอกว่า เออ ลดสถานะกันเถอะเป็นเพื่อนกัน
เพราะว่าเรื่องเดิม ๆ ค่ะ มันไม่ได้แก้ไขอะไรแล้วค่ะ
เรื่องเดิม
คือเขาคิดว่า
ๆคือเรื่อง
เดิมๆคือ
เรื่อง เรื่องที่ไม่ค่อยมีเวลาให้ค่ะ
อ๋อ เขารู้สึกว่าไม่ ไม่ เราไม่ค่อยมีเวลาให้เขา เขาก็เลยบอกว่าเป็นเพื่อนกันเถอะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็อยู่ห้องเดียวกัน
ยังอยู่ค่ะ
แล้วไม่มีเวลาให้กันยังไงอะคะ ก็เจอหน้ากันไม่ใช่เหรอ?
อ่า พอดีว่าช่วงนั้นเรายังไม่ได้อยู่ห้องด้วยกันค่ะ เราอยู่บ้าน
ต่างคนต่างอยู่กันในที่ทางของตัวเองอะ การที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ คือการที่เราพยายามจะแก้ปัญหาหรือเปล่า?
ไม่ค่ะ เพราะว่าหนูก็พยายามทำให้มันดีขึ้นค่ะ แต่ว่าเหมือนว่าเขาก็มีคนที่เขาคุยอยู่แล้ว แต่ว่าก็ยังทำทุกอย่างเหมือนเดิม
เอ่อ นี่เราตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันถูกไหมครับ
ค่ะ
ตอนที่ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันตอนนั้นคือยังเป็นแฟนอยู่หรือว่าลดสถานะแล้ว
ลดแล้วค่ะ
อืม
อ้าว
เอคิดว่ามันเป็น มันลดแล้วทำไมเอถึงยังจะย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันกับเขา
หนูคิดว่า ถ้ามาอยู่ด้วยกันน่ะมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เรามันดีขึ้นกว่าเดิมค่ะเพราะว่า
อา โอเค
อยู่ด้วยกันทุกวันค่ะ
แล้วแล้วดีขึ้นไหมคะ
เขา
ยังค่ะ
เออ
ยังไม่
เออ
<chuckles> นี่ไง
เพราะเออ ประเด็นก็คือเออะยังรักเขาอยู่เนาะ แต่ว่าเขาอะไม่ได้รัก ไม่ได้รักเอแล้ว แล้วเขาขอลดสถานะ แต่เขาก็ยังย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน
ค่ะ ที่สำคัญคือเขาลดสถานะกับหนู
เออ
แต่เขาก็มีคนอื่นแล้วด้วยไง
ใช่ค่ะ
คือถ้าจะว่าไปเนี่ยถามว่าเขาผิดไหม พี่ว่าเขาก็ไม่ผิดนะ ก็เขาลดสถานะกับหนูแล้วไง ใช่ป่ะคะ คือพูด พูดง่ายๆคือเขามีคนอื่นเป็นแฟนแล้วอะ ใช่ป่ะคะ เอเองต่างหากที่คิดว่า เฮ้ย ไปอยู่กับบ้านเดียวกันไปเลย
เผื่อมันจะดีขึ้น
เออ แต่ตอนนี้เอก็กำลังอยู่กับแฟนคนอื่นแล้วสิ ถ้าอย่างนั้น
ทีนี้พอเรามาอยู่ในสถานะที่เป็น เป็นลดสถานะมาเป็นเพื่อนกันแล้วอะ เขาก็คือสามารถไปคบไปคุยกับคนอื่นได้ถูกเปล่า?
ค่ะ
เออ แล้วเราทำใจได้เปล่า?
ไม่ได้ค่ะ
เออ
อึดอัดหนักเข้าไปอีก แต่เอเข้าใจหรือยังว่าในที่สุดแล้วเรากำลังแก้ปัญหาผิดทางไปหมดเลย เขาเอาใจออกห่างแล้ว เขาเริ่มไปคุยกับคนอื่นแล้ว แต่พอเขาชวนไปอยู่ ไปอยู่ดีกว่า เห็นไหมคะว่ามันไม่ได้ดีกว่าเลย หนูก็จะกลายเป็นคนที่ต้องไปนั่งฟังเขาคุยโทรศัพท์กับคนของเขา ไปอยู่ในห้องเดียวกับคนที่เขาก็มีใจกับเราน้อยลง แล้วเอคิดว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงอะคะ
อ่าคิดว่าจะออกมาอยู่คนเดียวค่ะ
อืม พี่ว่าคงต้องแบบนั้นแล้วล่ะ
เอไม่กลับไปอยู่ที่บ้านน่ะ ปกติเออยู่ที่บ้านไม่ใช่เหรอ?
อ่าพอดีว่าหนูมาเรียนอยู่ในตัวเมืองค่ะ
อ๋อ โอเค
อืม
ก็ว่าจะย้ายออกไปอยู่คนเดียว แบบนั้นน่าจะดีกว่านะ ความสัมพันธ์มันจะ คืออย่างน้อยก็รักษาใจตัวเองอะ ไม่ต้องไปทนเห็นคนที่เรายังรักอยู่คบกับคนอื่น อะไรอย่างเงี้ย
อืม เพราะว่าในที่สุดอะค่ะ วันนี้เราต้องยอมรับว่าเรารู้สึกมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขามีคนอื่นคุยแล้วอะค่ะเอ แล้วเขาขอลดสถานะแล้วอะ การลดสถานะเนี่ยฟังดูเป็นประโยคสวยๆ แต่จริงๆคือขอเลิกก็แหละ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ขอเลิกแต่เราเองยังอยากจะพยายามอยู่ แต่ดันไปพยายามในพื้นที่ของเขา วันนี้หนูเลยอึดอัดมันหายใจไม่ออกเลยแหละ
ใช่ค่ะ
นะ แล้วยิ่งไปเจอผู้ชายเห็นแก่ตัวบางคนนะคะ ก็เขาบอกแล้วไงว่าเขาเป็นเพื่อนกับเราเท่านั้น แต่เขาอาจจะมีความสัมพันธ์กับเราเหมือนไม่ใช่เพื่อนก็ได้ แต่เราก็ดันไปแอบคิดว่า
ค่ะ
เฮ้ยพี่มันต้องคิดอะไรกับเราบ้างแหละ ไม่งั้นเขาจะมามีความสัมพันธ์กับเราทำไม
อืม อืม
คนเห็นแก่ตัวไม่ต้องแคร์หัวใจใครก็มีเยอะนะเอ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ อันนี้พี่คิดไกลกว่านั้นอีก สมมุติ สมมุติว่าคนที่เขาคุยคุยอยู่ เกิดเขาจริงจังกันมากขึ้น วันหนึ่งจะช้าจะเร็ว หนูก็ต้องถูกเฉดออกมาจากบ้านนี้อยู่ดีล่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะคะ เพราะว่า เอาเรามาอยู่เขาในส- ส- สถานะอะไรอะ หนูอาจจะบอกว่าก็หนูเป็นเพื่อนก็ได้ เผื่อว่าวันนึงจะได้เลื่อนเป็นแฟน
อืม
แต่ไม่ค่ะ ตอนนี้คนคนนั้นเขามีคนอื่นเป็นแฟนอยู่ เอต้องหาทางขยับขยายนะ ไม่อย่างนั้นพี่รู้สึกว่าเราเองก็จะเป็นคนที่ถูกเอาเปรียบ
อืม
ที่สำคัญไม่ใช่เอาเปรียบอย่างเดียวค่ะ ความสุข ความอึดอัดทั้งหลาย มันจะมากกว่าความสุขที่หนูควรจะมี
อืม
อืม
เราอยู่ในสถานะที่เราเลือกได้นะว่าเราจะอยู่ตรงไหนอย่าไปอยู่ในมุมที่เราอึดอัดเลยนะครับ
ค่ะ
และเมื่อกี้เห็นเอบอกว่าวางแผนไว้ว่าจะย้ายออกแล้วใช่ไหม
ค่ะ
นะครับ ทำใจได้เนาะ ไหวอยู่เนาะ
อืม แล้วหา
ไหว
หาที่หาทางของตัวเองหรือยังคะ
อ่ากำลังหาค่ะ
เอมีเพื่อนที่ปรึกษาด้วยเปล่าได้พูดพูดคุยเรื่องนี้กับปรึกษากับเพื่อนบ้างหรือเปล่าครับ
ปรึกษาบ้างแล้วค่ะ
อืม
ครับลองพูดคุยดูเพราะว่าเราต้องมีเพื่อนต้องมีแนวร่วมของเราอยู่เราจะได้มีกำลังใจเนาะ
ค่ะ ถ้าใครก็ตามที่บอกว่าเราเป็นเพื่อน อย่ายอมให้เขาทำอะไรเกินเพื่อนนะคะ
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นเราจะถูกเอาเปรียบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เอนะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับเอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้ะสวัสดีครับ
ค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday. Toxic Relationship.